สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูอิฟเช่นเคยนะคะ ในวิชาอะไรเอ่ย ในวิชาภาษาไทยนั่นเอง วันนี้วิชาภาษาไทยของคุณครูอิฟนะคะ จะพาเด็กๆมาทำอะไรดีนะ ทำอะไรดีคะลูก วันนี้คุณครูอิฟจะพาเด็กๆมาอ่านออกเสียงสระอา พร้อมกับผันวรรณยุกต์ไม้เอกและก็ไม้โทด้วย เด็กๆรู้จักไม้เอกไม้โทไหมคะ ไม้เอกกับไม้โทเขาก็เรียกว่า วรรณยุกต์นั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมี ปริศนาคำทายมาให้เด็กๆด้วย เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน คุณครูอิฟมี อะไรนะ มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วย โรงเรียนของเราน่าอยู่ โรงเรียนของเราน่าอยู่ไหมคะ เด็กๆอยู่โรงเรียนอะไรเอ่ย ชื่อโรงเรียนเด็กๆรู้จักหรือยังคะ รู้จักแล้วใช่ไหมคะ โรงเรียนอะไรคะ โรงเรียน LERDPANYA น่าอยู่ไหมคะ น่าอยู่ใช่ไหมคะ เราจะมาร้องเพลงกันวันนี้ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว เรามาร้องพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูอิฟจะอ่านให้อีกหนึ่งรอบนะคะ อ่านให้ก่อนแล้วก็เราค่อยมาร้องพร้อมกันนะคะ ชื่อเพลงว่าโรงเรียนของเราน่าอยู่ โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบมาโรงเรียน ใช่ไหมคะ เด็กๆร้องได้ไหมคะ ร้องได้ร้องพร้อมกันเลยนะคะ โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน เด็กๆอยากมาโรงเรียนหรือยังคะ อยากมาแล้วใช่ไหมคะ คุณครูก็อยากให้เด็กๆมาแล้วเหมือนกันค่ะ โรงเรียนของเราน่าอยู่ก็ผ่านไปแล้ว ร้องได้ไหมคะ ร้องได้ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันดีกว่านะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้าสระอาค่ะ ต่อจากครั้งที่แล้วใช่ไหมคะ เรามาฝึกอ่านกัน เด็กๆเจอหรือยังคะ เปิดเจอหรือยังเอ่ย เจอแล้ว ไปเลยนะคะ คำแรกเด็กๆดูค่ะ ลูกศรเขาชี้ไปที่ขาใช่ไหมคะ คำแรกของเรา อ่านว่า ขออาขา ขออาขา ขาของเด็กๆนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ขออาขา ขาไม้เอกขา ขออาขา ขาไม้เอกขา เด็กๆเห็นไหมคะ มีไม้เอกเพิ่มขึ้นมาด้วย แค่ไม้เอกอย่างเดียว เพิ่มขึ้นมาทำให้ความหมายเปลี่ยนไหมคะ เปลี่ยนนะคะ จากขาไม่มีไม้เอกเมื่อกี้ไม่มีไม้เอกใช่ไหมคะ ขาก็คือขาคืออวัยวะของเรานั่นเอง แต่ขาคืออะไรคะ เด็กๆรู้จักขาไหมคะ เอาไว้ทำอะไรคะลูก เอาไว้ทำกับข้าวนั่นเองใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ คำว่า ขออาขา ขาไม้โทค่า ขออาขา ขาไม้โทค่า เด็กๆเห็นผู้ชายคนนี้ไหมคะ คนสมัยก่อนเขาเรียกแทนตัวเองว่าข้า เองกับข้า เห็นไหมคะ เขาชี้ที่ตัวเองใช่ไหมคะ คนสมัยก่อนเขาบอกว่าข้ากับเอง ก็คือเธอกับฉันนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ คำว่า ผออาผา ผออาผา หน้าผานั่นเอง เด็กๆรู้จักไหมคะ สูงไหมเอ่ย สูงใช่ไหมคะ เหมือนภูเขาเลยเวลาเรามองลงมา น่ากลัวไหมคะ น่ากลัวมากเลย ต่อไปค่ะ ผออาผา ผาไม้เอกผา ผออาผา ผาไม้เอกผา เด็กๆเห็นไหมคะ คุณแม่กำลังผ่า เห็นไหมคะ เมื่อกี้ผาไม่มีไม้เอกใช่ไหมคะ เติมไม้เอกลงไปความหมายก็เปลี่ยนแล้ว เพราะฉะนั้นเด็กๆช่วยจำด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ผออาผา ผาไม้โทผ้า ผออาผา ผาไม้โทผ้า ผ้าของเรานั่นเอง เติมไม้โทความหมายก็เปลี่ยนใช่ไหมคะ เป็นผ้า เห็นไหมคะ ต่อไปค่ะ ก็คือคำว่า ฟออาฝา ฟออาฝา ฝา ฝาอะไรคะ ฝาหม้อของเรานั่นเองค่ะ อันนี้ไม่มีวรรณยุกต์ใช่ไหมคะ เขาเรียกว่าสามัญ เสียงสามัญออกเสียงสามัญไม่มีวรรณยุกต์ไม่มีไม้เอกไม้โทนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ฝออาฝา ฝาไม้เอกฝา เด็กๆเห็นไหมคะ ลูกศรชี้ไปที่ฝ่ามือของเด็ก ผู้หญิงคนนี้นะคะ อีกครั้งนะคะเด็กๆ ฝออาฝา ฝาไม้เอกฝา ฝออาฝา ฝาไม้เอกฝา ฝ่ามือของเด็กๆนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ก็คือคำว่า ฝออาฝา ฝาไม้โทฝ้า ฝออาฝา ฝาไม้โทฝ้า เด็กๆรู้จักฝ้าไหมคะ อยู่บนใบหน้า อยู่บนใบหน้าของผู้หญิงคนนี้ เด็กๆลองสำรวจดูนะคะ ไปดูที่หน้าคุณแม่สิ คุณแม่มีฝ้าหรือยังเอ่ย แสดงว่าคุณแม่ตากแดด ถ้ามีฝ้า ฝ้าสีดำอยู่บนใบหน้า คำว่าฝ้านะคะ เด็กๆ รู้จักไหมคะ รู้จักแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้เขา หออาหา หออาหา เขากำลังหาอะไรเอ่ย หาของเล่นอยู่ใช่ไหมคะ หอหีบสระอา อ่านว่า หออาหา หานั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ หออาหา หาไม้เอกหา หออาหา หาไม้เอกหา เพิ่มไม้เอกขึ้นมา คือคำว่าหา เป็นเด็กๆรู้จักไหมคะ สมัยก่อนเนาะ สมัยนี้ไม่น่าจะมีแล้ว โรคระบาดเหมือนโควิดเลยค่ะเด็กๆ เขาเรียกว่าโรคห่า มากับสายฝน มากับละอองฝน เขาเรียกว่าโรคห่า เป็นโรคระบาดเหมือนกัน เหมือนกับโควิดสมัยนี้เลย อันนี้โควิดสมัยเก่าเนาะ สมัยโบราณค่ะเด็กๆ เขาเรียกว่าห่านั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ คำว่า หออาหา หาไม้โทห้า หออาหา หาไม้โทห้า เลขห้านั่นเองค่ะเด็กๆ สะกดได้ไหมคะ ได้นะคะ หออาหาหาไม้โทห้ามีไม้โทด้วย เป็นยังไงบ้างเอ่ย พอจะอ่านได้ไหมคะ เด็กๆสามารถย้อนกลับไปดูคำแรกได้นะคะ ถ้าเด็กๆไม่ทัน สามารถย้อนกลับไปดูอีกครั้งนะคะ ต่อไปค่ะ ปริศนาคำทายวันนี้มีอยู่ว่า อะไรเอ่ย เป็นเพื่อนที่ดี มีความซื่อสัตย์ เสียงดังฟังชัด หัดไว้เฝ้าบ้าน อะไรคะเด็กๆ อะไรนะที่ชอบเฝ้าบ้าน เป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง ติ๊กตอก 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 มันคืออะไรคะ สุนัขนั่นเองค่ะ สุนัขนั่นเองมีไว้เฝ้าบ้านซื่อสัตย์ไหมคะ ใครชอบเลี้ยงน้องหมา น้องหมาน่ารักไหมคะลูก น่ารักใช่ไหมคะ ก็คือน้องหมาไว้เฝ้าบ้านนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะ ปริศนาคำทายของเราก็ได้จบลงไปแล้ว พร้อมกับการอ่านออกเสียงสระอา ผันด้วยไม้เอกไม้โทใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ พอจะอ่านได้ไหมคะ อ่านได้เนาะ ครูอิฟขอฝากขอให้เด็กๆทบทวนบทเรียน ทำแบบฝึกหัด อ่านหนังสือบ่อยๆนะคะ จะได้เก่งๆ แล้วเราก็จะได้มาพบกันที่โรงเรียนเร็วๆนี้ เห็นไหมคะ ฝึกการเตรียมตัวมาโรงเรียน เรามาโรงเรียน วันแรกเราต้องผ่านจุดคัดกรองใช่ไหมคะ คัดกรองก็คือเราก็ต้องวัดอุณหภูมิก่อนขึ้นชั้นเรียนใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือก่อนขึ้นชั้นเรียน แล้วก็เว้นระยะห่างด้วยใช่ไหมคะ ครูอิฟขอฝากนะคะ อันนี้คือข้อควรปฏิบัติที่เราจะมาเจอกันในวันเปิดเรียนใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ครูอิฟก็ขอฝากเด็กๆเตรียมตัว พร้อมที่จะมาโรงเรียนหรือยังคะ อยากมาโรงเรียนไหมเอ่ย อยากมาใช่ไหมคะ คุณครูอิฟก็อยากจะให้เด็กๆมา อยากเจอเด็กๆเหมือนกัน ยังไงก็รักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ แล้วเราก็จะได้เจอกันสำหรับวันนี้ ครูอิฟขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ